สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Tarot of the Prince นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ จะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ และวันนี้ topic ของเรานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของข้อความนะคะ จากคนที่คุณรอคอย ภายในใจของคุณตอนนี้รอคอยใครอยู่หรือเปล่านะคะ และข้อความจากเขานั้นส่งมาหาคุณว่ายังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ข้อความนะคะจากคนที่คุณรอคอย คุณไม่รู้หรอกว่าใครบางคนอยากส่งข้อความหาคุณแค่ไหนนะคะ แต่เขาก็ส่งไม่ได้ หรือมันมีอะไรที่ยังไม่สามารถที่จะบรรจบนะคะ กับความสัมพันธ์ ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่าง การมีอุปสรรคในเรื่องราวของความรัก บางสิ่งต้องโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ณตอนนี้นะคะ ความไม่กล้า ความกังวล ความกลัว ปัญหาอุปสรรคต่างๆ มันทำให้ห่างไกลกันออกไปคุณห่างไกลจากใคร คุณมีอุปสรรคความรักความสัมพันธ์กับใครนะคะ เก็บอะไรไว้ในใจนะคะ เรามาดูข้อความจากคนที่คุณรอคอย ในใจนั้นคุณเจอเขาหรือยังไม่เจอนะคะ เจอเขาแล้วหรือยังไม่เจอ เราก็จะมาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะ โอเคนะคะ หนึ่งดาบ Ace of Air นะคะ หนึ่งดาบออกมาแล้ว ข้อความจากคนที่คุณรอคอย ห้าเหรียญค่ะ The Tower แปดถ้วย บางท่านนะคะ เหมือนกับรอคำตอบ รอการคุย การเคลียร์ การชัดเจนอะไรกับใครบางคน ที่คุณเดินจากเขามา หรือเขาเดินจากไป หรือต่างคนต่างนิ่งนะคะ บางท่านอาจจะเจอเหตุการณ์อะไรที่มันกระทันหัน ไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ การนิ่งลง การจบลง จบลงนะคะ ขออภัย กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ความรู้สึกของใครคนนั้น เขายังส่อง เขายังรอคอยเขายังตามคุณอยู่ จิตแล้วก็ความรู้สึกของเขา เขายังคงคิดถึงคุณ เขาอยากที่จะได้มาสานความสัมพันธ์กับคุณ อยากที่จะคุย เขาอยากคุยกับคุณมากๆเลย เขาอยากเข้ามา คุยและเคลียร์ในความสัมพันธ์ เดินหน้ามาคุยกันนะคะ เดินหน้ามาคุยในความสัมพันธ์ อัศวินไม้เท้า The Sun ค่ะ สวยงามมากๆเลย สี่เหรียญ ใบนี้จะออกมานะคะ ห้าถ้วย ด้านหลังไพ่เป็นสามถ้วยนะคะ ความรู้สึกของ คนที่คุณเคยมี ช่วงเวลาดีๆกับเขานะคะ เคยได้เดทกัน แล้วเคยได้คุยกันแล้วนะคะ กับเขาคนนี้ไม่ว่าคุณกับเขาจะเจอกันผ่านเพื่อน นะคะ เพื่อนแนะนำหรือว่าในที่ทำงาน งานสังสรรค์ งานปาร์ตี้ งานรื่นเริงนะคะ ทำให้รู้สึกว่าการสานความสัมพันธ์มันอาจจะค่อยเป็นเหมือนกับอาจจะไม่ได้ ชัดเจนหรือว่าไม่ได้เคลียร์ในความรู้สึกเลย เขาอาจจะเข้าหาคุณสไตล์แบบเพื่อนมากกว่านะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างเขารู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะไปต่อได้ไหม หรือว่ามันจะไปต่อได้อย่างไร นะคะ เหมือนกับมีประเด็นและมีปัญหากันเกิดขึ้น ถ้าเจอกันแล้ว แล้วมีความรู้สึกว่า มันยังสานความสัมพันธ์ไม่ได้ แล้วเขาเข้าหาคุณสไตล์แบบเพื่อน เขาชอบคุณมากกว่าเพื่อนแน่นอน คนคนนี้เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขาทำอะไรหรือว่าเขามีอะไร ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาชอบคุณมากกว่าเพื่อน อาจจะสะกิดใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางท่านพบเจอกับคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ เป็นคนที่ระดับสูงนะคะ เป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ friendly ดูเป็นคนที่ชอบทำนู่นทำนี่มี passion มี passion ทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลานะคะ ในส่วนของความรู้สึกคนคนนั้นของคุณที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ ไม่ว่าคุณกับเขาจะมีประเด็นกันอะไรที่มันนิ่งไปเงียบไปห่างกันไป เขายังคงเหมือนกับว่าคอยตามคุณอยู่ คอยส่องคอยมองคุณอยู่ คอย คอยหาโอกาสวันเวลาที่จะได้เข้ามาพบเจอกับคุณ ใครที่รู้สึกว่าเดินอะไร เดินจากอะไรมากับความสัมพันธ์กับใครบางคน เขาเสียใจกับสิ่งที่ทำกับคุณลงไปแล้วนะคะ ไม่ว่าการกระทำนั้นจะทำให้คุณเสียใจร้องไห้หรือว่าเจ็บปวด แล้วคุณเดินจากเขาไป เขาเสียใจกับสิ่งที่ ที่ทำลงไปแล้ว สำนึกผิด ได้แต่รู้สึก มองดูแล้วก็รู้สึกถึงความรู้สึกของตัวเองที่ทำผิดณวันนั้น นะคะ อะไรที่ยังคงค้างคาและเคลียร์ไม่ได้ เขาคนนั้นรอคอยที่จะเคลียร์กับคุณเหมือนกันนะคะ ใครที่มีประเด็นในการคุยกันเคลียร์กัน เขารอจังหวะที่จะเข้ามาส่งข้อความหาคุณ การนัดพบเจอกัน เริ่มต้น เริ่มต้นในความสัมพันธ์ หรือว่าการคงไว้ในความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน นะคะ มันเป็นความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่เขารอคอยและเขาตามคุณอยู่ ส่องคุณอยู่ในโซเชียลนะคะ เหมือนกับ เปิดโอกาสให้คุณอยู่ แต่คุณอาจจะไม่เดินเข้ามาหาเขา เขาอาจตอนนี้คือเหมือนกับว่าเขารอข้อความจากคุณ แต่คุณไม่ได้ส่งข้อความหาเขา คุณอาจจะเดินจากเขามา หรือเงียบจากเขามานะคะ แต่เขารู้สึกว่าเหมือนแบบ อยากให้คุณแบบส่งข้อความหาเขาอะนะคะ อยากให้ส่งข้อความหา อยากให้แบบ เปิดประตูไว้รอคุณอยู่ แต่คุณก็ไม่ทำแบบนั้น มันทำให้เขารู้สึกว่า มันได้แต่รอคอย มันได้แต่ส่อง ได้แต่มองนะ ได้แต่คิดถึงอยู่ตรงนี้นะคะ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ อยากหาวิธีคิดสเต็ปในความสัมพันธ์ต่อไป อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ให้เป็นความสุขสดใสเหมือนเดิม หรืออยากที่จะได้มาเดทอีกครั้ง มาปรับความเข้าใจ มาพูดคุยกันอีกครั้ง ยังคงที่จะสถานะให้มันแบบ เป็นเพื่อนที่ดีด้วยกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ที่ยังคงอยู่ต่อไป ยังไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้ พังลงหรือว่าอะไรอย่างไร เพราะฉะนั้น เป็นความรู้สึกของคนคนนึงที่ที่รอคอยคุณเหลือเกินนะคะ King of Water ตัวตนของเขาเป็นราชาถ้วย ตอนนี้เขามีความรู้สึกอ่อนไหว นะคะ กับคุณ เขามีความรู้สึกคิดถึงคุณ หัวใจของเขารู้สึกว่า เขาอยากที่จะมีช่วงเวลาที่ดีๆกับคุณ เขามีความกังวลใจ นะคะ เขามีความกังวลใจ มีความ มีความรู้สึกว่า จะเข้าหาคุณได้ยังไง มีความอารมณ์อ่อนไหวของความเซนซิทีฟ ราชาถ้วยเป็นคนที่อบอุ่นนะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่อบอุ่น เป็นผู้ใหญ่ จิตใจดี น่ารัก มีเสน่ห์นะคะ เข้าใจพวกผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ อาจจะเป็นคนที่ขี้อาย แต่เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ แต่งตัวทันสมัยนะคะ ดูดีมีเสน่ห์นะคะ บางท่านอาจจะได้คอนแทคกับคนที่เขามีคุณวุฒิวัยยุที่สูงกว่านะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ข้อความจากคนที่คุณรอคอย เขามีความรู้สึกคิดถึงคุณ เขามีความรู้สึกของการที่เสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป อะไรที่มันค้างคา เขาก็อยากคุยอยากเคลียร์นะคะ อะไรที่มัน มันจบลงไป มันนิ่งลงไปเลย เขาก็อยากที่จะแบบหาวิธีเข้ามาสานความสัมพันธ์ให้มันยังคงอยู่ต่อไปได้ ได้พบเจอได้เดทกันอีกครั้ง ได้พูดคุยในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ และก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปนะคะ ทุกๆคนนี่คือข้อความจากคนที่คุณรอคอย ไม่ว่าสิ่งนั้นคุณจะรอคอยใครหรือไม่รอคอยใคร มันไปต่อได้หรือไม่ได้ยังไง เราเป็นผู้เลือกผู้ตัดสินใจนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันจะต้อง ปล่อยละวางไปก่อน ก่อนที่จะได้ ได้คุยกันใหม่อีกครั้ง บางทีอารมณ์ร้อน ก่อนหน้านี้ อาจจะต้องปล่อยละวางไปก่อน ถ้าช่วงจังหวะดีๆของชีวิตได้กลับมาเจอกัน ได้กลับมาพูดคุยกัน มันอาจจะเป็น ทำให้ ให้ความสัมพันธ์เออมันเคลียร์และเข้าใจกันได้ และยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ดี แน่นอนนะคะ คนที่ คุณรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้เลย เขาก็ได้จะส่งข้อความมาหาคุณ บางครั้งสิ่งสิ่งนั้นมันอาจจะทำให้เขาได้รู้สึกแล้วตอนนี้ว่า อะไรคืออะไร แล้วความรู้สึกที่มันยังคงอยู่ ที่มันยังเกาะติดแล้วก็ตามคุณอยู่ ยังคงคิดถึงอยู่ อยากเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆที่ดีอยู่ มันรู้สึกว่า ภายในใจ ถ้าไม่เสียอะไรไป ก็จะไม่รู้ว่า แคร์หรือรู้สึกกับคุณมากแค่ไหน นะคะ อะไรที่มันค้างคาอยู่แน่นอนเขายังคงเสียใจ นะคะ อยากที่จะทำให้มันสานความสัมพันธ์ไปต่อได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะ เพราะว่าคนของคุณ คนที่คุณรอคอย เขาอยากที่จะคุยกับคุณ อยากเดินเข้ามาคุยเคลียร์ปัญหาต่างๆ ที่ ที่ค้างคากันนะคะ เชื่อว่าคุณก็รอ บางท่านก็รอ เชื่อว่าอีกฝั่งหนึ่ง เขาก็รอเช่นกัน แต่เมื่อไหร่ล่ะนะคะ ก็ต้องอยู่กับช่วงจังหวะของชีวิตของคนเรา ถ้าเกิดว่าณวันหนึ่ง พร้อมที่จะส่งข้อความหา พร้อมที่จะคุยจะเคลียร์แล้ว นั่นคือเป็นจังหวะ จังหวะที่ดีนะคะ เขาอาจจะเตรียมคำพูด หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เข้ามาคุยกับคุณ นะคะ ก็มีความ คืออยากที่จะเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางที่ดี นะคะ ไม่อยากให้มันเป็นอยู่ อะไรที่มันค้างคาแบบนี้ตลอดไป อะไรที่ไปต่อได้ก็อยากที่จะไปต่อ อะไรไปต่อไม่ได้ เขาก็อยากที่จะคงไว้เป็น relationship ที่ ที่ดีในสถานะเพื่อนนะคะ แบบนี้นั่นเองนะคะ ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุลมนะคะ เพราะฉะนั้น นี่คือข้อความจากคนที่คุณรอคอย นะคะ ไม่ว่าคุณจะ เกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ ขอให้วันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เอง ถ้าเราทำดีที่สุดแล้ว นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ เขาจะเข้าใจ เมื่อ เมื่อที่ เมื่อเขามองกลับไป เขาจะเข้าใจกับเหตุและผลและคำพูดของคุณ ถ้าไม่เข้าใจ เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็จะมีอะไรที่รู้สึกว่า ตกผลึกของคำพูดความรู้สึกของแต่ละฝ่าย ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ได้ทบทวนอะไรต่างๆที่ผ่านมา การถอยห่าง การทิ้งห่าง การมีปัญหากันออกไป แล้วได้คิดทบทวนต่างๆมากมาย มีเวลาที่จะตกผลึกความคิดความรู้สึกของตัวเอง มันจะทำให้ เขาได้ มันจะให้ทุกทำให้ทุกคนนะคะได้รู้สึกว่า เราที่จะควรจะทำอะไรต่อไป เราจะไปกันต่อได้หรือไม่ได้นะคะ นี่คือ ข้อความจากคนที่คุณรอคอยนะคะ ทุกๆคนก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ